แล้วเราก็จะแพ้เพราะไม่ได้ใส่ฮิว <coughs> เราเจอกับ Warlock ครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเจอกับซูเนี่ยผมจะไหวหรือเปล่าถ้าเขาเป็นซูนะ ใบสำคัญที่เราควรจะหาคือใบช่วยจั่วกับ Emperor Thaurissan ไม่ใช่ Emperor Thaurissan malygos เราต้องการใบช่วยจั่วกับ malygos สองอย่างนี้ ถ้า malygos ขึ้นมือตั้งแต่ต้นดีมากครับสวัสดีครับ Hi ปันซ่า Hi Replay Gaming ไม่ต้องมี E นะครับแล้วก็ M เป็น N ครับ งงเลยตัว โอเคเอาเขาเป็นการ์ตูนครับเขาเป็นการ์ตูน warrior เขาเป็นการ์ตูน warlock ครับ ก็เดี๋ยวจะดูนะว่าการ์ตูนตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราจั่ว2เลย mana turn ต่อไปเราเหลือแค่1น้อยมากลงเจ้านี้ก็ไม่เป็นไรนะอู้ถ้าเราคอยลงเจ้านี้เลยล่ะ แต่คอยก็เป็นใบสำคัญสำหรับ deck นี้เหมือนกันครับ ลงแค่เจ้านี่จั่วอย่างเดียวก็ได้ เล่นมากี่ปีแล้วก็หลายปีอยู่นะโอ้เขามีความเป็น Imp Gang Boss โอเคผมได้ตัวที่ช่วยปลด mana ละผมมี combo turn 5ครับที่จะสามารถล้างบอร์ดได้แล้วก็ปลดด้วยดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความให้ความสำคัญใน turn 5 turn 4เราไม่ต้องให้ความสำคัญ turn 4เราอาจจะเล่นอย่างนี้ มันจะทำให้เรามีการ์ด9ใบบนมือครับซึ่งยังไม่ overdraw turn ต่อไปเรา hero power อุ้ย turn ต่อไปเราจะต้อง overdraw แน่ๆเลย turn ต่อไปเราจะ over เพราะว่าถ้า turn ต่อไปแผนของเราคือ hero power เฉยๆใช่ไหม ถ้าแผนของเรา turn ต่อไปของเรา hero power เฉยๆแปลว่าเราไม่ได้เล่นการ์ดใดๆลงไปเลยการที่เราไม่ได้เล่นการ์ดใดๆลงไปเลยจะทำให้เรา overdraw ครับ <coughs> หรือเราจะปลดล็อก mana ไปซะเลย turn นี้ โดยการลด damage ของคู่ต่อสู้ ไม่จำเป็นหรอกนะไม่เป็นไร <coughs> เรโนมาเลยถ้ายิ่งเขาเป็นเรโนผมยิ่งโอเคเลย คุณเปิดดันไหนดีเปิด LOE ครับถ้าเพิ่งเริ่ม เขา life tap นั่นทำให้ผมดีใจมากครับหนึ่งเขาลด damage ของเขาคือเขาบาดเจ็บนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำให้เขาเนี่ย ดูว่าเขาบอดนิ่งไงเราจะรู้ว่าเขาบอดนิ่งทำอะไรไม่ได้ก็โอเคก็เป็นเรื่องดีผมว่าผมปลด mana ทิ้งแล้วก็ hero power ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องปลด2ตัวติดไง โอ้ได้ตัวดี <coughs> การได้ตัวทอนเนี่ยต้องทำให้เขาเนี่ย เสีย damage มาตีทอนด้วย เปิดดันไง <coughs> ผมแนะนำให้เปิดดันเสมอ โอเค <coughs> เขามีความเป็นเรโนค่อนข้างสูง คอย Emperor Thaurissan ก็น่าเกลียดไม่เลวนะ turn นี้ของเรา หวังว่าเราจะไม่ตายนะครับ <coughs> โอเคสิ่งสำคัญของการเล่น turn นี้คือทำให้ combo clear board ของเราเนี่ยมันจ่ายต่ำมากครับนี่จ่ายแค่3เองนะ นี่จ่ายแค่3เองครับเปรี้ยงบอร์ดแล้วก็ วึบกลับมา ผมขาดแค่ malygos ละ กับใบดึง malygos ลงไปในสนาม2อย่าง ผมใส่อย่างละใบเอง
ทางเลือกยังมากมายนะ
ว้าวแล้วอะไรครับ2 damage คาตุนโอเค <laughs> โอเคเขาจะลงอะไรเพิ่มไหมเขาลงเพิ่มครับทีนี้ก็จะเป็น turn clear board ของผม ไม่ต้องมาฟังดีๆเลยคุณฟังผมดีๆว้าว ไม่เอานะเรา clear board แบบธรรมดาดีกว่าอย่างนี้ เราทำการ clear board แบบธรรมดาครับแล้วอุ้ยเหลือ2ก็ดีเลยครับพอนี่ก็ยิงเปรี้ยงเลยทีนี้ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เจ้านี่แล้ว ยิงเปรี้ยง ลงไปช่วยจั่ว จบ turn ทีนี้ mana ล็อกของเราก็ปลดล็อกหมดเลยครับ ได้ malygos แล้วทีนี้ผมหาแค่ใบเดียว หาใบช่วยดึงการ์ดลงไปในสนาม เขาใช้ Shadow Bolt ครับซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันเราก็อยากจะเห็นแบบนี้ครับขอถามครับ คือการเล่นแบบไหนที่น่าเกลียดและการไหนที่ไม่น่าเกลียด คำถามนี้ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาตอบให้ละครับผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะเขารู้แล้วแหละว่าเราเป็นเด็กอะไรเขารู้แล้ว เพราะเป็นผมผมก็จะรู้เหมือนกัน ได้เสาเวทว้าวเขาจะยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยมันมาคำนวณ damage บนมือของเราครับผมมี3ใบที่สามารถยิงหน้าเขาได้ครับ เวลาคำนวณ damage จากใบที่มีการสุ่มอย่างเงี้ยให้คำนวณ damage ไอ้ damage ที่ต่ำที่สุดเสมอก็คือ4 4รวมกันเป็น8 8รวมเป็นนี่เป็น12ผิดครับเป็นการบวกเลขที่ผิดครับเป็น14ครับ <laughs> ผมสามารถทำได้14 damage ในทันที เก็บไว้ก่อน เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรครับไอ้ใบอย่างเงี้ยมันเอาไว้ combo กับใบแบบทำลายล้างอย่างเงี้ยแหละ อย่าลืมนะครับว่าเราทำได้16 damage แต่ว่าถ้าเรา
เปิดใช้งานเครื่องเคลื่อนย้ายจิต TP130
โอเคแปลว่าเขาไม่มีอะไรจริงๆละ เราได้ใบช่วยจั่วอีกแล้วนั่นเป็นเรื่องดี Hero Power ก่อนเพื่อนำฤกษ์นำชัยครับ ถ้าได้เสาท้อนก็มาไม่เป็นไรช่วยจั่วใบเดียวก็ได้ ได้แล้วครับ เสาเวทมีประโยชน์มากครับขอบอกเวลาทำลายให้ทำลายเสาเวทก่อนเสมอ
อย่าแตกแถวสิ
ไม่น่าเชื่อเนี่ยเราจะทำ combo เสร็จใน turn เดียวใน turn แรกนี้ turn เดียวด้วย เขาเล่นพลาดเพราะว่าถ้าอย่างที่ผมเคยบอกเสมอถ้าแผนของคุณมีคำว่าจั่วอยู่ใน deck ด้วยให้จั่วก่อนเสมอครับ ชนะไหมเราทำได้4ใจ4ใช่ไหม5 6 7 8 9เขาจะโดน บวกใบละ5ครับ5 10 15 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26ถ้า Crackle ทำแค่1 damage ให้ผมชนะอ๋อแต่ลืมไปว่ามีโอกาส 50-50 ที่มันจะลงตัวนี้ลงไป เพราะฉะนั้นอย่าพลาดมันจะมีโอกาส 50-50 ที่เจ้านี่จะดูกลงไปจากเจ้านี่เพราะฉะนั้นอย่าลืม mana ตรงนั้นด้วย ตัวนี้ผมจะเคลียร์บอร์ดตัวเองทิ้ง โอ้ไม่จำเป็นเราก็ลงมันเดี่ยวๆไปเลยสิ ลอง Hex ไหม ไม่ได้อย่าลืมเด็ดขาดนะนี่เป็นสิ่งสำคัญมากอะ Hex มันเคลียร์บอร์ดลงเจ้านี่ Hero Power วางให้ได้เคลียร์บอร์ดด้วยเจ้านี่เพราะว่า ลองกด Hero Power กัน เลยเสาค้อน ใช่ไหม โดนแค่ตัวเดียวช่างเถอะ ล็อก mana ปลดออกไปแล้วครับ turn ต่อไปเขาน่าจะระเบิดนะ turn ต่อไปเขาน่าจะระเบิดจริงๆนะ ถ้าผมจั่วไม่ได้ minion ถ้าผมจั่วได้ minion มันจะมีโอกาส 50-50 อีก แฝดไม่ช่วยครับแฝดไม่ช่วยให้เขารอดจาก combo ของเรา combo ของเรามันค่อนข้างที่จะแบบ เขาตายแล้วครับเพราะว่าเขากด life tap ผมห้ามจั่วได้ minion ก็พอละ แล้วผมจั่วไม่ได้ minion แล้วทำ damage ได้มากขึ้นด้วยชนะแล้วครับ well play ครับ ดึงเจ้านี่ครับเรียก malygos ลงไปในสนามแบบฟรีๆครับใจฟรี ว้าว แล้วก็ face เลยครับยิงเวททุกอย่างที่เรามีครับอันนี้ทำได้10 damage ครับ Crackle ทำได้อีก10กว่า damage ครับ อันนี้ทำอีก8อันนี้ทำอีก18โอ้โหคือแบบมันเยอะมากอะถ้าเขาจริงก็ชนะเลยอะแต่ เราจะ BM มันเล็กน้อยครับโดยการทำ9หรือ10 damage ลงบอร์ดครับ เพราะผมมั่นใจใน power of BM ของผมครับ ช็อตมันครับเลิกเล่น มาแกนิสมาผมก็ช็อตด้วย Crackle น่าจะตายเหมือนกันเพราะว่า Crackle มันก็บวก5 damage มันก็แรง จบแล้วครับ1ตา